เรื่องของตึกถล่มเนี่ยไอ้นู่นก็อืดไอ้นี่ก็ช้ากฎหมายนั่นก็ติดแต่สิ่งที่รวดเร็วข้ามขั้นปื๊ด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 คือคาสิโนรวดเร็วทันใจนะต้องรีบไปเพราะเดี๋ยวเรือล่มหรือว่าต้องรีบไปให้สุดก่อนที่มันมีเหตุการณ์จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนนายกไม่รู้อุบัติเหตุมีตลอดสิ่งที่เขาทำและรีบเร่งทำเนี่ยไม่ใช่ประชาชนนะก็เพื่อนายใหญ่เพื่อนายกและพวกเราคือคณะรัฐมนตรีรอดแต่ประชาชนไม่รอดเพราะฉะนั้นถ้าประชาชนต้องรอดประชาชนอย่างเราอยากรอดก็ไม่ต้องหวังพึ่งรัฐมนตรีไม่ต้องหวังพึ่งคณะรัฐมนตรีไม่ต้องหวังพึ่งนายกไม่ต้องหวังพึ่งนักการเมืองสิ่งที่ต้องพึ่งก็คือประชาชนและตัวเราเองเท่านั้น
สองขาของเรา
ใช่
สองแขนของเรา
ย้ำฮะประเทศนี้มันพิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกว่านักการเมืองคณะรัฐมนตรีไม่เคยมีคำว่าประชาชนอยู่ในกมลสันดานก้านสมองประชาชนอยากได้อะไรต้องลงมือทำแบบที่เราบอกนี่แล้วเราก็ทำอยู่
ก็ขอเชิญนะครับพี่น้องที่เลือกเขาเข้ามาในเมื่อคุณเลือกเขาได้คุณก็ต้องไล่เขาให้ดูครับไล่แบบไหนทุกจังหวัดทุกพื้นที่จัดกลุ่มจัดสัมมนาจัดอบรมพูดคุยกันถึงปัญหาบ้านเมืองไม่จำเป็นจะต้องมาที่คปท.ก็ได้ท่านรวมตัวกันกระจายแต่ละชุมชนกระทรวงทบวงกรมหมู่บ้านตำบลอำเภอคุยกันพูดถึงปัญหาของประเทศท่านบอกว่าตอนนี้ฉันเหนื่อยตอนนี้ฉันเพลียตอนนี้ฉันมีปัญหาชีวิตตอนนี้ฉันมีปัญหาเศรษฐกิจการเงินเพราะท่านไม่สนใจการเมืองการเมืองเลยจัดการกับท่านถึงทุกวันนี้ไงครับท่านถึงจนแบบนี้ไงครับถ้าท่านจัดการการเมืองได้รับรองท่านรวยวันพรุ่งนี้เลยครับ
ถูกต้องครับแล้วตอนนี้เราก็เห็นว่าเขาก็รู้ว่าตัวเองเพลียงพล้ำนะพยายามออกสารพัดนอตโพนะโพโคโลกเหนือสวนสัตว์ดุสิตโพวันนี้ก็มีโพออกมาอีกแพทองธารคือนายกอันดับหนึ่งซึ่งประชาชนอยากให้เป็นนายกเนี่ยมันยิ่งย้ำว่าเนี่ยมันต้องหาอะไรมาหนุนหลังเพื่อเอามาพูดเอามายืนยันหลอกตัวเองหลอกครม.หลอกประชาชนซึ่งกินขี้เถ้าแกลบบางส่วนเพื่อให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยยังเหมาะสมทั้งๆที่เขาพลาดแล้วพลาดอีกตลอดแม้แต่กระทั่งเรื่องตึกถล่ม